ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Toy Check Up ครับหลังจากที่ไม่ได้รีวิวกันมาสักพักนะครับก็รายการของเราเนี่ยเป็นรายการที่จะมารีวิวงานศิลปะ
Toy Check Up ครับ ครับ
งาน art งานโมเดลต่างๆ ที่เราคิดว่าน่าสนใจเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ โดยเราจะแชร์ข้อมูลเชิงลึก
ครับผม
จากนักสะสมสู่นักสะสมด้วยกันเองครับผม
ครับก็ก่อนที่จะไปดูคลิปวันนี้นะครับก็ฝากใครที่ดูผ่านช่องทาง Facebook นะครับก็ฝากไลค์กับแชร์นะครับแล้วก็ถ้า YouTube ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานั่นเองนะครับผมก็วันนี้
ถูกต้องครับผม อือฮึ
หลายๆคนคงเห็นจากหน้าปกแล้ว เราจะมารีวิวตัวที่เรียกว่าเป็นตำนานกันเมื่อ
ถูกต้อง
3-4 ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซึ่งตัวนี้ก็จากหน้าปกเนี่ยอย่างผมใส่เสื้อมาแล้วนะครับก็เป็น Iron Man ซึ่งวันนี้ที่เราจะมารีวิวก็เป็น
Iron Man เป็นรุ่นพิเศษเรียกว่า
ครับผม
Mark 44 งั้นเราเฉลยกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัว
ครับ
Hulkbuster Mark 44 1:4 จากค่าย Imaginarium Art ครับผม
Imaginarium Art ครับ
ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษไงฮะ
ตัวนี้มันเป็น Cinematic Universe ก็คือเป็นตัวที่อยู่ใน MCU ที่เราคุ้นเคยกันดีนะฮะมาในภาค
ใช่
Age of Ultron
Age of Ultron
นะครับตัวนี้เรียกว่า Hulkbuster ชื่อตรงตัวนะครับเขาเรียกว่าอะไรมาสู้ฮักอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่โดยที่ตัวนี้มันถูกออกแบบยังไงฮะ
เป็นการถูกออกแบบจาก Bruce Banner กับ
ครับผม
โทนี่สตาร์กเนี่ยช่วยกันออกแบบ
โอเค
โดยที่มี Objective เดียวกันก็คือมาเพื่อไว้สู้กับฮักตอนที่ฮักคลุ้มคลั่ง
อ๋อ อืม ครับ
บังคับตัวเองไม่ได้ประมาณนี้
ซึ่งภาค Age of Ultron เนี่ยคุ้มข้างเลยถูกไหมฮะ
ใช่ก็คือเป็นฉากที่ Scarlet Witch เนี่ยเหมือนสะกดจิต นะครับก็ตาแดงเหมือนแบบ
ตาแดง
โดนมาหนักอยู่
โดน ใช่ใช่
นะฮะก็ทำลายเมืองนู่นนี่นั่น
ถูกต้องครับ
ก็เลยถึงคิวที่โทนี่สตาร์คของเราเนี่ยต้องส่งชุดมาจากอวกาศเป็นเหมือนแบบ
อืม
หน่วยรบพิเศษที่เขาติดตั้งเอาไว้ประมาณนี้ยังไงเราจะมาลงรายละเอียดต่อไปเป็นเชิงลึกเลยนะฮะ
อ่า ถูกต้องครับ ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดู unboxing กันเลยนะครับซึ่ง unboxing ในวันนี้จะค่อนข้างอาจจะไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่า part ไม่เยอะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นการที่ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งมานะครับเราซื้อต่อมาอีกทีเพราะตัวนี้หายากมากๆแล้ว5
อืม
ปีไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็ไปดูเลยครับ
ไป
A few moments later.
ทาดา
ชาดา มนะครับ ก็มาแล้วกับเจ้า
ครับ
Mark 44 Hulkbuster 1:4 จาก
ถูกต้องครับ
Imaginarium Art นะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นไงบ้างฮะ ในกล่องมีอะไรมาบ้าง
ก็จริงๆเนี่ยเขามากับ2กล่องอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นไปแล้วนะฮะ2กล่องเนี่ยจริงๆ part ไม่เยอะเลยมีตัวหัวนะครับมีตัวมีฐานแล้วก็มีแขนทั้งหมด5แขน
5แขน
ครับผม
ก็อยู่บนโต๊ะเราหมดแล้ว แล้วก็อยู่บนแขนอันนี้2อันนะครับผม
ใช่ครับ ครับ
โดยต้องบอกก่อนว่ากล่องเนี่ยไม่ควรจะแบกคนเดียวเด็ดขาด คือกล่องนึงเนี่ยหนัก 39 โลอีกกล่องนึงหนัก
ใช่ครับ
36 แต่ว่าอันนี้เป็นเวทที่รวมตัวกล่องที่เขาบรรจุมาด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ซึ่งกล่องน่ะหนักอยู่แค่ตัวกล่องเดียวก็หนักละครับ
ใช่ แล้วเจ้าตัวเนี้ยก็ทำให้เราบาดเจ็บมาแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ก็ค่อนข้างหนักเลยทีเดียว เป็นตัวที่ประกอบยากนะ ถ้าเป็นคนเดียวเนี่ย
ประกอบยากประกอบยาก
เมื่อกี้เราเลยยกมาทั้งฐานทั้งตัวเลย แต่จริงๆ คือมันจะมีตัวเสียบที่แยกมาด้วยนะครับผม
ครับ
โอเค ก็เรามาพูดถึงเจ้าตัวชุดเกราะกันเลยดีกว่า ลงรายละเอียดเลย
ครับ ได้ครับ
พูดถึงเรื่องราคาก่อนไหม
ก็จริงๆตัวเนี้ยมีการเปิดให้จองประมาณปี 2015 2016 นะครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับซึ่งมาใน
ครับผม
ES Edition Size ที่ 500
ES เนี่ยคือเหมือน Limited Edition กี่ตัวนั่นแหละ
ใช่ Edition Size ครับ
เรียกว่า Edition Size
ใช่ก็มา 500 ตัวนะครับจากค่าย Imaginarium Art
ครับ
ซึ่งไอตัวค่าย Imaginarium Art เนี่ยเรายังไม่เคยรีวิวนะตัวที่มาจากค่ายนี้ถูกไหม
ครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมันไม่ใช่เหมือนซูเม่ไม่ใช่เหมือน XM ไม่ใช่เหมือนอะไรที่ทุกวันนี้มันแบบออกมาเยอะ
ครับ ก็ใช่ตัวนี้ก็จะไม่ดังเท่าแล้วก็ค่อนข้างดูในเว็บไซต์หรืออะไรค่อนข้างไม่ค่อย active เท่าไหร่
เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเจ๊งไปหรือยังนะครับผม
เขายังอยู่หรือเปล่า แต่ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ชูโรงเขาอะเป็นตัวที่ทำออกมาได้ดีเพราะว่าค่ายนี้เองเนี่ยจริงๆเขาทำ1ต่อ3
ครับ
1ต่อ4 1ต่อ3 1ต่อ2ถูกไหมครับซึ่งตัวนี้จะมาในสเกล1ต่อ 4นะครับ
ใช่ จะเห็นว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ผมสูง 180 นะ ก็คือเนี่ยอยู่บนโต๊ะเนี่ยตัวสูงเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นของจริงเนี่ยก็มันสูงอ่ะ
ครับ
300-400 เมตรไอ้ 300-400 เซนน่าจะต้องมีนะครับผม
ครับ
ก็อีกตัวหนึ่งที่ Imaginarium Art ทำก็คือเจ้า Aquaman 1:3 นะครับที่อยู่ในตู้เรา
ครับ โดยตัวเนี้ยสนนราคาอยู่ที่ 64,000 บาทถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนั้นเป็นตอนเปิด pre-order
ครับผม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ราคานี่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าเป็นในแนวขึ้นมากกว่าแล้วก็หามือหนึ่งไม่น่าได้แล้วเพราะว่าออกมานานแล้วครับ
ใช่ใช่ ครับผมอ่ะยังไงเราพูดถึงเรื่องพวกนี้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาพูดถึงเจ้าตัวละครนี้กันนิดนึง
ครับผม
ก็ Hulkbuster เนี่ยจริงๆ อย่างที่บอกนะครับ เป็นชุดเกราะที่ออกแบบมาพิเศษ เพื่อต่อกรกับฮักตอนที่ control ไม่ได้
อืม อืมครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีแขนที่เราเห็นในหนังอันนึง
ใช่
ก็คือเรียกว่า
Jackhammer ครับ
Jackhammer เขาได้เหมือนแรงบันดาลใจเนาะมาจากเครื่องขุดหินน่ะขนาดใหญ่อะ
ครับผม อืม
เวลาในฉากที่ต่อยก็จะเป็นตึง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 นะฮะ
ใช่ใช่
โดยเจ้าชุด Hulkbuster เนี่ยจริงๆอ่ะมัน develop มาจากชุดอะไรครับ
ชุดม้า43ก่อน เนาะก็คือมันต้องถูกเรียกโดยม้า43 นะครับโดยที่ในหนังเนี่ยม้า43เป็นคนเรียก
ใช่ ระบบปฏิบัติการพิเศษที่ชื่อว่าเวโรนิก้านะครับ
ใช่ เวโรนิก้านะครับ
โดยเขาจะเรียกเวโรนิก้าเนี่ยเหมือนอยู่ที่อวกาศ เป็นเหมือนยานบินอะที่เขาเก็บไอ้ชุดเกราะอันนี้อยู่
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่
แล้วในยานบินก็จะยิง ชุดเกราะมาทั้งหมด2ส่วน
มีแยกเป็น2ส่วน
ส่วนแรกคือ
ครับ ส่วนแรกก็คือถ้าใครจำได้เนี่ยในหนังเนี่ยมันจะมีส่วนแรกเลยที่ยิงมาเป็นเกราะหรือว่าเป็นเหมือนคล้ายๆบังเกอร์ที่เอามาคุมรอบฮักนะครับมีทั้งกระแสไฟมีทั้งความแข็งแรง
ใช่ใช่ อืม
ไอชุดเกราะเนี่ยจริงๆมันไม่ได้จบแค่ชุดเกราะเพราะว่าเอามาแค่ใช้ถ่วงเวลาเนาะถ้าเราดูตามในหนังซึ่งให้ตัว
ใช่
Hulkbuster เนี่ย
ประกอบร่าง
อีก ใช่ไออีกส่วนหนึ่งที่กรบอกเนี่ยคือเป็นส่วนที่มาประกอบร่าง
อืม
ก็มา43ยืนทุกอย่างก็ตุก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 ประกอบร่างกันนะฮะ
ใช่ แล้วความพิเศษของมันเนี่ยเมื่อมีชุดเกราะตรงไหนที่ได้รับ damage จนมันเสียเนี่ย
ใช่
ก็จะมีชุดเกราะสำรองยิงมาให้
มีตัวเปลี่ยนมีตัวเปลี่ยน
ประมาณนั้นอันนี้คือความโหดของมัน
นะครับ ครับ ถูกต้อง
โดยชุดเกราะออกแบบมาพิเศษเลยนะให้สามารถสู้กับฮักได้จริงๆมีความทนทานแข็งแรง
ใช่ทนทานใช่ครับ แล้วก็พวก laser beam หรืออะไรพวกนี้ก็จะแรงขึ้น
ใช่ประมาณนั้น
ทุกอย่างตามหนังครับผม
อันนี้เราลงประมาณนี้แล้วกันก็ฉากประมาณนี้ใครที่ยังไม่ดูเราไปดูกันได้
อืม
Age of Ultron นะครับ
ใช่ ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นฉากที่เรียกได้ว่าแทบจะสุดและของหนังเรื่องนี้นะที่ทุกคนรอเพราะว่ามันโหดจริง
ใช่ ใช่
นะครับ
นะครับโอเคครับเรามาเข้าสู่โหมดในการวิเคราะห์เจ้าตัวนี้กัน
อ่า
ในส่วนของ Sculpture กับ Painting
ครับก็งานปั้นกับงานลงสีนะครับผม
เริ่มที่ Sculpture ครับผม
โอเคมาเริ่มที่ Sculpture ก่อนตัวนี้จะไม่ค่อยเหมือนตัวที่เราเคยรีวิวที่ผ่านมาเนื่องจาก Iron Man เนี่ยไอตัวนี้น่าเป็นตัวแรกที่เรารีวิว
ถูก
นะครับแล้วก็ Iron Man งานปั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลักๆเลยจะกินได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้ mechanic มันดูเหมือน mechanic
ถูก
การที่ทำให้โครงสร้างของหุ่นยนต์สักตัวเนี่ยมันออกมาแล้วเหมือนหุ่นยนต์ไม่ได้เหมือนงานปั้นที่แบบอ่อนช้อยเรียบเนียนอะไรเงี้ยเนาะซึ่งก็จะยากไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ใช่เพราะว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยพวกรอยเชื่อมรอยอะไรมันจะทำให้เหมือนหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันไม่เป็นหุ่นยนต์
ใช่
คือพอพูดถึงความเป็น mechanic มันต้องพูดถึง component หลายๆ part ที่มันดูไม่เป็นชิ้นเดียวกัน
ถูกต้อง ใช่
แต่ละชิ้นต้องแยกกัน
ใช่ ถูกต้องครับ
ซึ่งจะเป็นคนละโจทย์กับของการปั้นคนที่เราเคยรีวิว
ปั้นหน้าหรือปั้นชุดที่แค่ทำ texture ตรงชุดให้มันเหมือนชุดอะไรอย่างเงี้ยก็จบแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นการที่ทำเป็นชุดเกราะจริงๆ
ใช่ ครับผม ใช่
นะครับ
ทำออกมาได้ดี มีตรงไหนเป็นพิเศษไหมที่โชว์ความปั้นออกมาได้ดีฮะ
จริงๆของด้วยตัวนี้เองเนี่ยจริงๆมันจะแยกเป็น part ที่เป็นตัวชุดเกราะหลักถูกไหมครับแล้วก็จะมีพวกไอพ่นคล้ายๆว่าที่
ครับ
Arc Reactor แล้วก็
อะไร
component ต่างๆมีสายไฟมีคล้ายสายพานตรงขามีคล้ายๆโช้คหรือเราเรียกว่า shock up นะครับส่วนที่มันเป็น mechanic เพื่อจะขยับเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ดี
อย่างเช่นตรงแขน
นะครับ
Jackhammer นี่เลยอันเนี้ยดูแบ่งเป็นชิ้นๆได้อย่าง
ใช่
สวยอ่ะ
ใช่ครับ
คือแบ่งเป็นชิ้นๆตรงหลังไอพ่นนี้ก็มีแบ่งเป็นชิ้นๆอีกอันนี้ขออภัยที่เราอาจจะไม่ได้หมุนแต่เดี๋ยวเรา insert ให้นะครับผม
ครับ
โอเคแล้วก็อันนี้คือในส่วนของงานปั้นก็คือรวมๆแล้วเนี่ยบอกว่าทำได้ดี
ครับ อืม
บอกว่าทำได้ดีเลย ก็คือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยากแต่ว่าทางค่ายก็ทำออกมาได้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม
ครับ ใช่ ครับซึ่งตัวนี้จะบอกอีกว่าความพิเศษของมันเนี่ย ยกเว้นเรื่องงานปั้นกับสีที่เราจะพูดต่อไปแล้วจะเป็นเรื่องดีไซน์
ใช่ใช่ใช่
นะครับซึ่งไอตัวดีไซน์เนี่ยจะบอกว่า การออกแบบ engineer ตั้งแต่แรกเนี่ยต้องบอกว่าการให้ระบบไฟกับให้อะไรจริงๆมันจะมีข้อเสียเราไปพูดท้ายคลิปนะครับแต่ว่าจะบอกก่อนว่าดีไซน์
อ่ะ
Hulkbuster เนี่ยตัวเนี้ยต้องเรียกว่าเป็น Dynamic Pose ละ
อืม
คือไม่ใช่ Museum Pose
ถูกถูก
ซึ่ง Hulkbuster ยืนเฉยๆเนี่ยหรือแม้แต่ถ้าสมมติเราซื้อ Hot Toys หรืออะไรก็แล้วแต่มันดัดได้ไม่เยอะมันยืนตัวตรงๆไม่ได้บิดเอวได้ขนาดนี้ไม่ได้ทำท่าที่จะง้างต่อยได้
ซึ่งถ้า Hulkbuster ยืนเฉยๆก็คงไม่ใช่เรื่องดูไม่เท่
ใช่ เพราะว่า Hulkbuster มันเป็น
นะครับ
Buster นะเหมือน Ghostbuster หรือใคร Buster มัน
เออ
จะลุยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมถือว่าเขาออกแบบมาดีแล้วอ่ะออกแบบมาดีให้ลักษณะมันเหมือนมันกำลังต่อสู้จริงๆก็คือเป็น Dynamic Pose
ใช่ ด้วย น้ำหนักขนาดนี้ Dynamic Pose ที่ทำได้ก็คงได้ออกมาประมาณนี้เท่านั้นเอง
ใช่
ก็คือลงตัวแล้วแหละเรามองว่าการปั้นการ Engineering อะไรของเขาทำได้ค่อนข้างดี
ใช่ ครับผมโอเคไปส่วนของที่เป็น part ลงสีบ้าง
ครับผม ไฮไลท์ ไฮไลท์เลยการ painting นะครับ
อืม
ก็คือการ paint เนี่ยเราขอแบ่งง่ายๆเป็น3ส่วนเลย
อืมครับผม
เห็นได้จากงานเลยนะฮะก็จะเป็นแบ่งเป็นการ paint ส่วนที่เป็นสีแดงหรือเป็นชุดเกราะ Iron Man เนี่ยแหละที่เราเห็นเป็นปกติ2คือส่วนที่เป็นสีทองทอง
ครับ ครับผม
แล้วก็3จะเป็นส่วนสีเงินที่เป็นอะไหล่
อืม ถูกต้อง
นะฮะอ่ะส่วนสีแดงครับผมก็คือส่วนเนี้ยเป็นการ paint ที่ส่วนมากจะลงรายละเอียดเรื่อง damage
อืม
effect เนาะ
อืม
ก็คือเหมือนจะเป็นรอยขีดข่วนรอยนู่นรอยนี่รอยสีถลอกจากการต่อสู้กับฮักนะ
ครับ
ก็โอ้โหทำออกมาได้ผมว่าแม่งเป็นชิ้นที่ เฮ้ยแม่งเท่เลยแหละแบบว่าทำมาได้เต็มที่อ่ะ
อืมใช่ใช่
เออสีลอกก็มีลอกจริง
เขา ใช่แล้วเขาก็เน้นรอย scratch กับการลงสีที่เราอาจจะเคยบอกไว้อยู่ในคลิปหนึ่งไปแล้วว่าการลงสีเนี่ยอันนี้เป็นการลงสีเลยไม่ได้ทำให้มันบุบลงไป
ใช่ ถูก
ถูกไหมก็คือมันไม่ได้ทำเป็น texture บุบลงไปแต่เป็นการทำ scratch หรือทำอะไรที่ค่อนข้างดีคือเหมือน
ถูกถูก
คือเคยมีที่มันดูหลอกๆอ่ะแต่เนี้ยรู้สึกว่ามันไปผ่านสมรภูมิมาจริงๆลงสีได้ค่อนข้างลงตัว
อืม
นะครับ
ก็คือจริงๆเราเคยบอกในคลิปธานอสนั่นแหละที่อยู่ข้างหลังเราดูได้ที่ซ้ายบนนะครับผมก็คือ
อืม
ธานอสเนี่ยจริงๆ damage effect เขาเนี่ยจะทำเป็นรอยปั้นที่เป็นรอยขีดลงไปเลย
ใช่คือลึกลงไปมีความลึก
เออ ใช่แต่อันนี้ก็จะเป็นแค่การ painting แต่อันเนี้ยดันทำออกมาได้สวยงามเออประมาณนั้น
ถูกต้องเป็น painting ที่ดีอ่ะดีเลยดีเลยครับก็มาส่วนสีทองครับคือส่วนสีทองก็คล้ายๆส่วนสีแดง
อ่ะ อ่ะต่อไป อืม
คือทองเนี่ยจะไม่ใช่เป็นทองเดียว
จะเป็นทองดำ
นะครับ เป็นทอง เป็นทองที่เขาเพ้นมามีเขม่า นะมีสีดำอย่างที่เมื่อกี้ทองดำทองแดงทองขาวแล้วก็เป็นทองที่เป็นทองเลยค่อนข้างจะไล่ระดับมาเพื่อให้เราเห็นว่ามันเหมือนของจริงเหมือนเหล็กจริงๆว่าเป็นเหล็กสีทองอ่ะ
อ่า ใช่ ผ่านการใช้งานแหละอ่ะพูดอย่างนั้น
ถูก มันดูแล้วตัวชิ้นงานอ่ะมันทำให้มันโดดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีคือตัดกับสีแดงได้ดี
อืม
นะครับ
ก็คือจากการปั้นที่ ทำได้เหมือนแล้ว
ใช่
อันนี้มีการ paint ลงไปให้ยิ่งเหมือนวัสดุนั้นขึ้นไปอีก
ใช่ ถูกต้องครับแล้วก็จะเพิ่มอีกนิดนึงคือสีทองเนี่ยจะไม่เหมือนสีแดงตรงนึงคือสีทองเนี่ยจะเป็นสีออกด้านๆเนาะแต่แดงเนี่ยเขาจะใส่ความเงาเป็น
นะ
metallic
ใช่ใช่
ขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้เอาทองเนี่ยไปตัดคือถ้ามันแย่งกันเงาทั้งคู่เนี่ย
จะไม่เด่น
ไม่น่าจะ work ใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าทองกับเงินเนี่ยจะค่อนข้างที่เป็นด้านๆไม่ได้เป็น metallic จะมีแต่ดองแดงเนี่ยที่จะลงเหมือนสี metallic นิดนึงให้มันดูเลือบๆเงาๆนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยจาก
เคลือบ ใช่ใช่
damage แล้วก็ทำให้มันไม่ได้เงาแบบวิ่งเหมือน
คืองาน paint เนี่ยทำได้ดีมากนะครับผมก็
ใช่ใช่
รวมๆนะไม่รู้จะพูดอะไรเลยคือมีเขม่าควันมีเขม่าน้ำมันนะฮะ
ถูกต้องครับ
ส่วนสีเงินกับส่วน part อื่นๆเราพูดรวมกันเลยแล้วกันมันจะมีสายไฟ
ครับ
ก็ paint ออกมาได้ดี
ก็เหมือนสายไฟครับ
ก็เหมือนสายไฟครับผมไอ้ส่วนสีเงินที่เป็นโช้คเป็นนู่นเป็นนี่ทำมาได้ดีครับผม
ใช่ครับ
ก็คือแบบเฮ้ยลงตัวนะงานเนี้ยตอนแรกซื้อมาอันนี้ส่วนตัวผมเองไม่ได้คาดหวังว่าแม่งจะแบบโอ้อลังการขนาดนี้
อืม
เพราะว่าตอนแรกนึกว่าจุดที่เขาจะโชว์คือมีแค่ขนาดตัวเพราะว่า
อืม
Hulkbuster ขายความแบบใหญ่
ใหญ่ใหญ่
อลังการแต่ว่านี่คือแบบเฮ้ยอะไรเขาแบบให้มาเต็มๆไม่มีการกัก
ถูกต้อง ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับผม โอเคอันนี้คืองานปั้นงานสีเอ้ยเราพูดถึงฐานหน่อยนิดนึงไหม
ฐานจริงไม่ต้องพูดอะไรก็ได้
เดี๋ยว จริงๆก็ไม่ต้องพูดอะฮะก็คือ
ฐานคือเป็นฐานคอนกรีตใช่ไหม
ใช่จริงๆมันคือฉากในหนังนี่แหละเหยียบพื้นถนนนะครับแตกระแหงแค่นั้นเอง
อืม ใช่ ใช่ครับ
เอาเป็นฐานที่เอาไว้จ่ายไฟนะครับก็คือดันพูดไปแล้วจริงๆตัวเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์ Light Up Feature นะครับผม
ครับก็คือมีไฟด้วยนั่นเอง
อ่ะทุกคนอยากดูกันแล้วหรือเปล่า
นะ โอเคฮะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเปิดไฟครับ
เปิดไฟครับดึงดึงดึงฟ้าเข้าให้ครับผม
ไฟ โอ้โห
ถ้าเห็นข้างหน้าเนี่ยจริงๆไฟเนี่ยต้องมาพูดกันอีกนิดนึงเพราะว่าไม่พูดไม่ได้นะครับไฟเนี่ยประกอบด้วยไฟทั้งหมด16จุด
ถูกต้อง
ในตัวนี้นะครับก็ไล่จากข้างหน้ามี8จุดแล้วข้างหลังมี8จุดอ่ะก่อนลองไล่ดูมีตรงไหนบ้างครับ
นะครับก็จะมีแขนสองข้างนะครับตาปฏิกรณ์อาร์คตรงอกนะฮะแล้วก็ขาอีกสองข้างอย่างละ2เป็น 8ข้างหลังก็เป็นไอพ่น2เป็นไฟที่เอาไว้ส่องแสงตอนมืดนะฮะ
ครับ ไม่ใช่แล้ว
ก็คือเป็นรวมๆกันตรงขาอีก2เป็น8นะครับผมก็รวมกัน 16นั่นก็คืออันนี้คือ
ครับข้างหลัง8ข้างหน้า8 16ครับ
light feature ของเจ้าตัวนี้
ซึ่งจะบอกว่าตัว Light Up Feature เนี่ยเขาใช้เป็นแถบทองแดงนะครับ
ก็คือพูดก่อนคือเขาอะไม่ได้ใช้การเสียบ
เขาใช้การเสียบที่เป็นแจ็คแค่ตรงหัว
ตรงหัวเท่านั้นนะครับแกะให้ดูก็ได้
ตรงหัวเนี่ยใช้การเสียบแบบเป็นแจ็คนะครับ
ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะฮะก็คือใช้เป็นแจ็ค
ใช่ใช้เป็นแจ็คนะครับแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นคล้ายๆว่า
นะฮะ
เป็นทองแดง
ใช่
คู่เนอะแล้วก็พอมันไปแตะกับแผ่นทองแดงเนี่ยมันก็ได้ไฟไป
ถูกต้องนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟเนี่ยจะมีอยู่
ชิปเป่งแล้ว
ไฟเนี่ยจะมีอยู่ทุกๆแขนเลย
ถูก
นะครับที่เราลองก็คือทั้งหมด5แขนเนี่ยไฟก็จะมีทั้งหมดนะครับซึ่งตัวไฟของตัวแขนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น4แขนที่ไม่ใช่ jackhammer เนี่ยจะมีไฟตรงมือ
ใช่
เนาะก็คือตรงมือที่มันมี
เป็นฝ่ามือ
ตรงฝ่ามือนะครับแต่ถ้า jackhammer เนี่ยจะมีตรงข้างๆแขน
ตรงแขนนี้
นะครับซึ่งจะบอกว่าจริงๆไฟเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้โอเคนะแต่ว่ามันเป็นสีฟ้า ใช่ไหมเราในหนังมันจะออกฟ้าๆขาวๆคือแบบ
อันนี้ออกน้ำเงินละเป็นฟ้าน้ำเงินละ
ผมไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะทำออกมาให้มันดูตัดไปอีกสีหนึ่งหรือเปล่านะให้มันดูแบบสวยอะนะแต่ว่าอย่างทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแหละว่าชอบแบบไหน
ใช่ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่บอกว่าเป็นแง่งเป็นไฟนะเราจริงๆลองเปลี่ยนแขนให้ท่านผู้ชมลองดูได้
นะครับ ใช่ ได้
นะฮะก็จะเปลี่ยน
ระหว่างนี้ครับ
Jackhammer เป็นธรรมดาเดี๋ยวอันนี้เราเล่าไปด้วยว่าจริงๆอ่ะผมเป็นคนประสบปัญหานี้เองตอนแรกเราซื้อ
ได้ครับ
resale มาเนาะไฟเนี่ย Light Up Feature เนี่ยไม่ติดก็เลยต้องทำการเลื่อนไปเลื่อนการถ่ายไปนะฮะโดยที่มันไม่ติดเนี่ยเนื่องจากว่าไอ้แผ่นทองแดงเนี่ยแหละมันมีปัญหาตรงที่พอมันเป็นแผ่นทองแดงกับแค่เหมือนเหล็กสองแง่งมาแตะกันเนี่ย
ใช่ครับ
ไอการที่จะทำให้ไฟติดเนี่ยค่อนข้างยากคือถ้าสมมุติว่าเราติดไปแล้วเนี่ยเราไม่ควรจะไป move เข้า move ออกเยอะเพราะว่าแผ่นทองแดงพวกเนี้ยพอมันมีอากาศเข้าไปได้อะมันจะเกิดการเหมือน
ออกซิเดชัน
oxidize มี oxidation oxidize ทำให้การเชื่อมไฟมันไม่ค่อยดีอะ สิ่งหนึ่งที่เราเป็นทิปเลยนะกับนักสะสมด้วยกันเองเนี่ยถ้าเรามีการเปลี่ยนแขนแล้วไฟไม่ติดเนี่ยให้ทุกคนนะฮะเอาคัตเตอร์หรือของมีคมเนี่ยเหมือนไปขูดๆให้ตัวออกซิเดชันมันหลุดอ่ะ ก็คือพอขูดหลุดปุ๊บมันก็จะต่อไฟได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้น
ครับหลังจากที่ประกอบทั้งหมดแล้วนะครับก็ display เนี่ยสามารถโชว์ได้ทั้งหมด6แบบ
6แบบ
ก็มาจากแขนขวาเนี่ยที่มีอยู่ 2 แบบนะครับเป็นแขนที่หุบกับแขนที่ขยายออก
2 อัน ใช่
นะครับส่วนซ้ายเนี่ยจะมีทั้งหมด3แขน นะครับ3แขนประกอบไปด้วย jackhammer แขนแรกนะครับแล้วแขนที่หุบลง
แล้วก็ขยาย
แล้วก็ขยายซึ่งถ้าเป็นขยายทั้งคู่เนี่ยจะดู
จะดูเป็นคนเปิดเผยนิดนึง
<laughs> อะไรนิดนึง
ส่วนถ้าอุ่นทั้งคู่
หูทั้งคู่ยังพอไหวนะกำลังจะเหมือนจะต่อยนะ
แต่ดูไม่ค่อยสู้คน
แล้วก็มีอันนึงที่ไปข้างหน้าแล้วก็แขนไปข้างนี้คือต่อยไปแล้ว
ก็คือง้างอันนี้ง้างต่อยเลย
แล้วก็ ง้างต่อยนะครับแล้วก็แขน jackhammer เลยที่จะค่อนข้างกดไปทางพื้นเหมือนจะต่อยหน้าตัวฮักอยู่
ถูกต้องนะครับ
ก็ display ทั้งหมดมีทั้งหมด6 display ครับ
จริงๆก็จบแล้วนะจริงๆตัวนี้คือ part มันน้อยต่อง่ายแล้วก็จริงๆจุดหลักๆของมันคือมันหนัก
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ข้อเสียเรื่อง light feature นิดหน่อยนะฮะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยผมคิดว่า
ใช่ครับ
perfect นะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องติ
ครับ
ราคาอาจจะสูงไปนิดนึง <laughs> นะฮะไม่นิดอ่ะ
นี่เหรอ โอเคครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวก็ลองไปหยิบตัว Mark 43 มาจริงๆ Mark 43 ต้องบอกก่อนครับเรามีของ Hot Toys นะครับเป็น Mark 43 1:4 นะ Hot Toys เนี่ยเขาทำ1:6 กับ1:4 นะครับซึ่ง1:4 เนี่ยเราจะมาเทียบกับ Hulkbuster ดูว่าขนาดสเกลมันประมาณไหน นะครับ โอเคมาละ ตัวนี้เป็น1:4 Mark 43 มากับหัวโทนี่สตาร์กนะครับโทนี่สตาร์ก Portrait นะครับ มากับหัวโทนี่สตาร์กนะครับ
นะครับ โอเคก็คือสิ่งที่ต้องการจะสื่อเนี่ย มันคือจะสื่อเรื่องการที่ไอ้สองตัวเนี้ยคือตัวเนี้ยมันต้องเรียกไอ้เจ้าเวโรนิก้ามาประกอบเป็นตัวนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับซึ่งถ้าเราดูสเกลเนี่ย ถ้าเราจำหนังได้เนี่ยโทนี่สตาร์คทั้งตัวหรือ Mark 43ทั้งตัวเนี่ยจะเข้าไปอยู่ใน Hulkbuster
อืม
จะมีแค่หัวโผล่ออกมานะฮะเดี๋ยวผมลองดูเอาหัวให้
โอ้โหยากมากเลยนะฮะยืนเอียงใช่ครับประกอบไม่เป็นครับผม
ครับ หัวจะโผล่มาประมาณนี้นะฮะอยู่ข้างใน Hulkbuster ขี่ Hulkbuster อยู่นะฮะ
อ่าถูก
ครับ ซึ่งเจ้าโทนี่สตาร์คนี่ก็คือสามารถเปลี่ยนหัวได้เนาะก็ของ Hot Toys นะครับผมว่าเท่าที่ดูอ่ะสเกลอ่ะมันค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าถ้าตัวนี้จะไปอยู่ในนี้ได้เนี่ย
ก็อยู่ได้
มันก็ต้องประมาณนี้คือถ้ามันเล็กกว่านี้ก็แปลกๆหรือถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่ค่อยสมส่วนละเพราะฉะนั้นนี้เป็น1:4ถ้าสำหรับใคร
อืมใช่ ที่
ที่ยังไม่รู้พวกสเกลเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งเราอาจจะทำคลิปไหม
ใช่เดี๋ยวทำคลิปให้ดูเปรียบเทียบสเกล
ว่าเปรียบเทียบสเกลดูนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเท่าที่เราดูเนี่ยก็คือ1:4นะครับ
อืมอันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่อยากจะตั้งมีตัวนี้อยู่แล้วแล้วอยากจะตั้งคู่กันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ครับผมมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการตัวนี้เหมาะกับใครครับผม
ครับจริงๆตัวนี้ต้องบอกก่อนแล้วครับหนึ่งเอาเข้าตู้ไม่ได้หรอก
ใช่
เนอะสูงและหนัก
มากหนักมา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 ก
ครับ ใช่เพราะฉะนั้นเอาเข้าตู้ไม่ได้ก็เหมาะกับคนที่มี display ข้างนอก
อืม
นะครับแล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าราคาเนี่ยใกล้เคียงกับธานอสข้างหลังเนอะก็
ถูก
ถ้าความอลังการธานอสข้างหลังมันเป็นซิลิโคนอ่ะก็คนละแบบก็จะชอบความที่เหมือนไปเลยแต่ตัวเนี้ยถ้าไปตั้งอยู่ตามร้านกาแฟร้านอะไรก็คนคงดูกระจายอยู่แล้วล่ะเพราะมัน
ถูก ใช่
คือ Iron Man เนาะ Iron Man ยังไงก็คนก็ยังรู้จักเยอะ
แล้วเป็นตำนานไปแล้วนะฮะเพราะว่าโทนี่สตาร์คอันนี้
ใช่
spoil ป่ะ
เออ
เออแต่มันนานแล้วเนาะ Endgame โทนี่สตาร์คได้จากเราไปแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เออ
แล้วก็บวกกับ Hulkbuster 1:4 ตัวเนี้ยถ้าเป็น Movie หรือ Cinematic Universe เนี่ย1:4 มีทำมาแค่ค่ายเดียวครับ คือค่าย Imaginarium Art ตัวนี้นี่เองนะครับ
ครับซึ่งตอนนี้ไม่รู้เจ๊งไปหรือยัง
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเป็น comic อาจจะมีของ XM ด้วยนะครับอนาคตเราอาจจะมีสิทธิ์นะฮะ
ใช่
ก็เดี๋ยวลองดูก่อน
ได้ได้เดี๋ยวรอดูเงินก่อนนะครับ
ครับ <laughs> ซึ่งโอเค ก็ทำให้ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่ยืนหนึ่งแหละ ด้วยทั้งความสวยด้วยดีไซน์อย่างที่เราว่าไปแล้วนะครับ แล้วก็ด้วยการที่เขามีแค่หนึ่งเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวเปรียบเทียบเท่าไหร่ฉะนั้นจริงๆก็แล้วแต่คนเลยแหละ
อืม
เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าสายหุ่นยนต์
ก็ต้องมี
ก็เก็บได้
ต้องมี
สาย Iron Man ก็เก็บได้
อืม
หรือว่าจะสายที่เป็นสายมาเวล
อืม
ก็เก็บได้ หรือไม่ใช่สายเลยเลย
สาย ก็เก็บได้
ก็เก็บได้นะครับ
โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกัน
ครับผม
สำหรับเจ้า Hulkbuster Mark 44
ถูกต้องครับ
1/4 scale
ครับ quarter scale ครับ
a quarter scale Imaginarium Art นะฮะ
ครับผม ถูกต้องครับ
ก็สำหรับวันนี้ Toy Check Up ลาไปก่อนนะครับกับเจ้า
ครับ
Hulkbuster และ Iron Man จาก Hot Toys
ครับ
นะครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไงเจอกันคลิปหน้า